大丈夫さ、前に進もう。
แย่แล้วอ่ะ ต้องไปพานามิกับโซโลกลับมาแล้วอ่ะไปกันเลยทุกคน ทำไมอะโรบิน มันก็ถูกอะนะ เข้าใจแล้วตกลงว่าออกเดินทางกันพรุ่งนี้เช้านะพวกนายพูดอะไรกันเนี่ย มันก็ต้องแน่อยู่แล้วเพราะเป็นพวกเดียวกันไงแล้ว
ห้ามสักทีเถอะชอปเปอร์ ทุเรศลูกตาจริงๆสินใจที่ออกทะเลเองนะ ไม่ว่าจะตายที่ไหนเมื่อไรก็ต้องรับผิดชอบเองโทษใครไม่ได้ทั้งนั้น เรารับคำท้าที่จะเล่นเกม ทั้งพวกอุซปและนายเองก็พยายามเต็มที่แล้วในโลกโจรสลัดน้ำตาเพราะนั้นไม่มีใครเห็นใจหรอกเป็นลูกผู้ชาย ต้องเข้มแข็งและทนดูการแข่งไปจนจบยังไงล่ะ
เดี๋ยวก่อน ถ้ามันใช้ลำแสงเอ่ยเฉยนั่นแหละก็ ไม่ว่ากติกาหรือเกมแบบไหน พวกเราก็จะเป็นฝ่ายเสียเปรียบสุดๆใช่ไหมะแต่ถ้าหากว่าเราเลือกเอาตัวหัวหน้ามารอบที่3เราก็จะได้เปรียบสุดๆเหมือนกันละถ้าหากเอาตัวชอปเปอร์กลับมาตอนนี้ แล้วในรอบที่3เกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นมา อาจจะถูกชิงตัวไปอีกก็ได้นะ
เฮ้ยน่าจะเรียกว่าห้องเปลี่ยนเสื้อผ้ามากกว่าห้องพักเลยนะเนี่ย ไม่ใช่ ต้องอันนี้ แชมเปี้ยนต้องเป็นเอฟโรหรือว่าเอฟโรต้องเป็นแชมเปี้ยน เรื่องนั้นวิทยาศาสตร์ยุคนี้ยังพิสูจน์ไม่ได้เลย ลูฟี่พอไว้ทรงเอฟโรแล้ว พลังหมัดก็จะเพิ่มขึ้นรู้ป่ะ
เหลือเฟือน่ะยังเหลืออีก2 เกม อาหารยามฉุกเฉินของพวกเราต้องทวงกลับคืนมาได้แน่ไม่ละแกนั่นแหละเชิญเลยเจ้าบ้าเอ้ยอีอย่ากำหนดเอาเองสิเว้ยแกต่างหากต้องเก็บบอลเจ้าหัวสาวราย มีปัญหาไหมเฮ้ยแกอย่ามาซีซัวกำหนดเอาเองได้ไหม ฉันไม่ได้ยอมรับสักหน่อยว่าจะเป็นบอล
ทุกคนทุกคน คิดถึงอ่ะกลัวทุกคน ฉันอะ เพราะได้มากับผู้นายก็เลยยอมออกทะเลไม่เอาละ ฉันไม่ยอมหรอกนะ ลูฟี่เพราะลูฟี่ชวนฉันหรอกนะฉันถึงได้ยอมออกทะเล
เอาล่ะพวกนาย ต้นหนเรือเขา พวกนายเองก็ความจำเสื่อมกันงั้นเหรอเนี่ย แอบผิดด้านไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ ก็บอกว่าตอนนี้พวกเราอยู่ในแกลนไลน์กันยังไงล่ะ ลืมกันกระทั่งเรื่องนี้ด้วยเหรอ รู้หรือเปล่าว่าของที่อยู่ที่ข้อมือเธอนะมันคืออะไร นั่นคือล็อกโพสต์ในทะเลแห่งนี้ที่เข็มทิศใช้ไม่ได้นั้น จะต้องเดินเรือโดยอาศัยคลื่นแม่เหล็กระหว่างเกาะ
ก็ตามก็ ขออภัยนะคุยมันเมื่อยขอเอนหลังหน่อยดีกว่า ถ้างั้นเข้าใจละ กลับก็ได้แต่ก่อนหน้านั้น พวกนายทุกคนเลยเตรียมตัวออกเดินทางกันซะ โชคดีที่มีเกาะที่มีคนอาศัยอยู่ห่างไปไม่ไกลนัก ไปรักษาตัวกันที่นั่นก็แล้วกัน
โลกนี้ยังมีอนุภาคมากมายที่ไม่มีใครรู้จัก สิ่งที่ถูกแสงนี่เข้าไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตของเหลวหรือว่าก๊าซ จะต้องสูญเสียความเร็วทางฟิสิกส์ไป โดยหลงเหลือพลังงานอย่างอื่นไว้เท่านั้น เป็นไปไม่ได้ อยากจะพูดแบบนั้นใช่ปะ